วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนวัดไผ่สามเกาะ ปัญญาประชาสามัคคี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 2 ชื่อผลงาน การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในโรงเรียนวัดไผ่สามเกาะ ปัญญาประชาสามัคคี ด้วยไผ่สามเกาะโมเดล บุคลากรกลุ่มบริหารงานโรงเรียน นายจตุรงค์บุญอาจ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไผ่สามเกาะ ปัญญาประชาสามัคคี นายสมบูรณ์ลิมวิไล หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นางสาวจิรนันท์สังทอง หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณและบุคคล นายวัชรินทร์อินสระ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน นางสาวพนิตาอุ่นรั้ว หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป ความสำคัญ โดยที่มีการประกาศใช้กฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช 2561 ประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องให้ใช้มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา โรงเรียนวัดไผ่สามเกาะ ปัญญาประชาสามัคคี จึงได้กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ระดับประถมวัย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา และการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง ทั้งบุคลากรทุกคนในโรงเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ให้เหมาะสมและสอดคล้องกัน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการศึกษา การประเมินคุณภาพภายใน และเพื่อรองรับการประเมินคุณภาพภายนอก จุดประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียนวัดไผ่สามเกาะ ปัญญาประชาสามัคคี 2. เพื่อศึกษาผลการปฏิบัติงานจากการใช้ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียนวัดไผ่สามเกาะ ปัญญาประชาสามัคคี ด้วยไผ่สามเกาะโมเดล เพื่อเป็นเครื่องมือในการดำเนินงานภายในสถานศึกษาให้มีคุณภาพต่อไป รูปแบบการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในโรงเรียนวัดไผ่สามเกาะ ปัญญาประชาสามัคคี ด้วยไผ่สามเกาะโมเดล P Plan and Partner การวางแผนอย่างมียุทธศาสตร์ ร่วมกับเครือข่ายพัฒนาการศึกษา A Awareness สร้างความตระหนักและความเข้าใจคุณภาพนักเรียน คุณภาพด้านการเรียนการสอน คุณภาพด้านการบริหารจัดการ ชุมชนแห่งการเรียนรู้ I Interaction เน้นการมีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างการปฏิบัติงาน มีการสื่อสารแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และขยายเครือข่ายออกไปอย่างกว้างขวาง S Survey สำรวจ เปิดมุมมอง วิเคราะห์บริบทของโรงเรียน หาจุดเด่น จุดควรพัฒนา ปัจจัยส่งเสริมความเข้าใจ A Assurance Internal Quality Assurance ระบบการประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง M Management การบริหารจัดการยึดหลักธรรมาภิบาล การใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management และกระบวนการปฏิบัติงานในสถานศึกษาและชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา K Knowledge การเปิดโอกาสให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยอิงหลักการจัดการความรู้โรงเรียนเป็นองค์การแห่งการเรียนรู้ Learning Organization O Operate ปฏิบัติทำให้เกิดผลิตผล จัดกิจกรรมการเรียนรู้ เน้นทักษะกระบวนการคิด เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง โดยใช้แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น H Honor and Teamwork การให้เกียรติและการทำงานเป็นทีมอย่างมีคุณภาพ ผลการดำเนินงาน ผลการประเมินมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย มาตรฐานการศึกษา ดีเลิศ ผลการประเมินมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดีเลิศ การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียนวัดไผ่สามเกาะ ปัญญาประชาสามัคคี ด้วยไผ่สามเกาะโมเดล ส่งผลให้มีระดับผลการปฏิบัติงานเฉลี่ยสูงกว่าค่าเป้าหมายร้อยละ 3.65 ปัจจัยความสำเร็จ การดำเนินงานพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียนวัดไผ่สามเกาะ ปัญญาประชาสามัคคี ด้วยไผ่สามเกาะโมเดล ได้รับการสนับสนุนองค์ความรู้ ความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับโรงเรียนในทุกภาคส่วนดังนี้ 1. คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนวัดไผ่สามเกาะ ปัญญาประชาสามัคคี 2. คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน 3. คณะกรรมการสภานักเรียน 4. องค์กรชุมชน ชมรมศิษย์เก่าผู้ปกครอง และครู โรงเรียนวัดไผ่สามเกาะ ปัญญาประชาสามัคคี 5. ครูและบุคลากรโรงเรียนวัดไผ่สามเกาะ ปัญญาประชาสามัคคี บทเรียนที่ได้รับ การกำหนดวงรอบการติดตาม ตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ภายในสถานศึกษา ให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ได้มีข้อเสนอแนะในการดำเนินการดังนี้ 1. กำหนดให้มีการติดตาม ตรวจสอบคุณภาพการศึกษา เป็นรายกิจกรรมของทุกฝ่าย ทุกงาน และทุกคนในโรงเรียน 2. จัดประชุมเพื่อสร้างความตระหนัก ความเข้าใจเกี่ยวกับการติดตาม ตรวจสอบคุณภาพการศึกษา แก่ครูทุกคน ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติงานในสถานศึกษา 3. วางระบบเครือข่ายการทำงาน และมอบหมายงานติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา แก่คณะผู้ปฏิบัติงานแต่ละคณะ ดำเนินการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาเป็นระยะระยะ ตลอดช่วงเวลาที่ปฏิบัติ โดยกำหนดเรื่องที่จะตรวจสอบเป็นเรื่องๆไว้ในปฏิทินปฏิบัติงาน 4. ดำเนินการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา 5. สรุปผลการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาของคณะผู้ปฏิบัติงาน 6. นำผลการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาไปใช้ในการปรับปรุง พัฒนางานของสถานศึกษาให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น